สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูคราบวานิชคราบวานิชก็คือ คราบตะกอนสีดำที่เกิดขึ้นในเกียร์ออโต้เกิดจาก ความร้อนและการใช้งานนะครับ มีทุกคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เกียร์ออโต้ในรถญี่ปุ่น หรือว่ารถยุโรปนะครับ จะมีลักษณะแบบนี้ ที่เราเห็นเนี่ยคือคราบวานิชนะครับ คราบเหล่านี้ค่อนข้างที่จะออกยากนะครับ ต้อง มีอะไรมาโดนมันถูมันสักหน่อยมันถึงจะออกนะครับคราบวานิชพวกนี้ อย่างที่เราเห็นนะครับคราบพวกนี้ผมมีความรู้สึกว่ามันก็อมความร้อนแล้วก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้ทางเดินน้ำมันไม่สะดวก มันก็คือคราบสิ่งสกปรกที่ไม่มีวันหลุดไปไหนนั่นเองนะครับ เกียร์ลูกนี้น้ำเคยเข้า ก็ทำให้ชิ้นส่วนข้างในของ body valve เนี่ยมีปัญหาอย่างตัวนี้นะครับ ลูกสูบตัวนี้ มีการสึกหรอนะครับ จะได้เห็นว่า มันมีรอยถลอกอยู่ ครับ อย่าให้น้ำเข้าเกียร์นะครับ ไปแยกออยล์กันด้วยนะครับ รับติดตั้งออยล์เกียร์ เซตแท็บแล้วก็ไฮบริดนะครับผม เริ่มต้นที่ แปดพัน กว่าบาทนะครับ โอเคก็ไปดูตาม list กันได้ เดี๋ยวผมจะลงรูปออยล์ไว้ให้ในเพจนะครับ สวัสดีครับ